สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้เรามาขัดหน้ากันดูไหม ลองขัดหน้าดูไหม เจล plarry นะคะ อันนี้เคยรีวิวไว้อยู่เนาะ วันนี้เรามาลองขัดหน้าดูนะคะ อันนี้คือตัวตัวนั้นเองเนี่ย clean clean หน้าออกหมดแล้วเนาะ clean อ่า รีมูเวอร์ ต่างๆนะคะ cleansing remover eye อะไรอย่างเงี้ย remover ออกหมดแล้วเนาะ ก็คือว่าตอนนี้คือเป็นช่วงเย็นแล้วก็คือกินข้าว แล้วก็จะอาบน้ำแล้ว ทีนี้ก็ ก็จะมารีวิว เคยรีวิวไว้แล้วเนาะว่า อ่า plarry อ่า ออสเตรเลียนะคะ ก็คือเป็น อ่า อ่า เจลขัดหน้านะคะ เจลลอกผิวนะคะ ที่แบบว่าสำหรับคนที่เป็นสิวหัวดำ สิวอุดตันต่างๆนะคะ หรือว่าคนที่แบบว่าจะต้องผลัดเซลล์ผิว อ่า เดือนละสองครั้ง หรือว่าคนที่แต่งหน้าหนักๆ ทำงานแต่งหน้ารองพื้นโบกรองพื้นหนาๆอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะต้องมีเจลหรือว่ามีสครับส่วนตัวที่ว่าต้องใช้สำหรับการแบบว่าผลัดเซลล์ผิวหรือหรือว่ากำจัดสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้รูขุมขนเราเนี่ยออกเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ก็คือว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยก็ทำมา ซึ่งสำหรับตัวแนนเองเนี่ยก็เคยใช้มาหลายแบรนด์แล้วก็เคยเข้าทั้งคลินิกอะไรต่างๆนะคะ ก็เลยมา มา มาถูกใจตัวนี้เนาะ ก็คือว่าเป็น อ่า plarry ออสเตรเลียที่คุณน้ำฝนเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ product เกี่ยวกับ อ่า รกแกะอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมซึ่งเป็นส่วนส่วนผสมสูตรเฉพาะของแบรนด์ plarry นะคะ ก็คือมันบอกเลยว่าเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือว่าแล้วก็ soft มากๆนะคะ ก็คือว่ามันจะช่วยถนอมผิวก็คือว่าส่วนมากเนี่ยเราอาจจะเห็นอ่า อ่าผลิตภัณฑ์ต่างๆในอ่าพวกสครับต่างๆเนี่ยซึ่งจะมีเม็ด bead ใช่ไหมคะ จะเป็นเม็ดเล็กๆอะไรก็ว่ากันไปเป็นนู่นนี่นั่น แต่ว่าเป็นเป็นสำหรับตัวนี้เป็นเจลเลยนะคะ เป็นเจลใสๆเหมือนเจลว่านหางจระเข้อะค่ะ ก็ ก็ ก็มีส่วนผสมของว่านหางด้วย แล้วก็มีส่วนผสมต่างๆ ซึ่งแบรนด์เขาไม่ได้บอกมาอะไรมากมาย แต่ว่ารับ รับประกันว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี จี เอ็ม พี ด้วยเนาะ ก็คือว่าก็เลยจะมา มาแนะนำวิธีใช้นะคะ แล้วก็ แล้วก็จะบอกว่ามันเลิศยังไงนะคะ ก็คืออ่ะคนไหนไม่มีอุปกรณ์ก็ ก็ใช้ อ่า อ่า วิธีล้างใช้ทิชชู่อะไรเงี้ยปกติก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวแนนเองมีอันนี้นะคะ ก็คือ อ่ะโอเค อันดับแรกเรามาล้างหน้าก่อนนะคะ ล้างหน้าด้วยสบู่ปกติก็ได้ หรือว่าน้ำน้ำเปล่าอะไรก็ได้นะคะ แต่นี้ใช้สบู่ล้างนิดนึงลูบๆหน้า เพื่อให้ความมันมันออกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่า รีมูเวอร์ มันก็จะเป็นน้ำมันนิดนึงเนาะ รีมูเวอร์ จะเป็นน้ำมันนิดนึงก็ใช้สบู่ plarry ลูบๆหน้าเฉยๆนะคะ ใช้เลยก็ได้ ใช้สบู่ plarry ก่อน อันนี้ก็คือแนนล้างเครื่องสำอางแต่ยังไม่ได้ล้างหน้าก็ใช้สบู่ plarry นะคะ อืม ล้างความมันออกไปก่อนอันดับแรก เพราะว่าจะได้ให้เจลแบบมันทำงานได้ดีขึ้นเนาะ อืม ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกค่ะวันนี้ อากาศปกติ อ่า ถ้าเกิดว่าหน้าเราสะอาดพอนะคะ หรือว่ารูขุมขนเราสะอาดเนี่ย ไม่มีสิวอุดตันต่างๆเนี่ย เวลาเราบำรุงอะไรเข้าไปบนผิวหน้าเราอะ มันก็เข้ามะ มันก็เข้าไปในแบบ ได้ใต้ชั้นผิวที่ล้ำลึกนะคะ เวลาเราบำรุงอะไรไปต่อให้แบบเป็นเครื่องสำอางแบบไปสกินแคร์แพงๆแค่ไหน รูขุมขนแล้วสกปรก มันก็มันก็อยู่ข้างบนชั้นผิวเราอยู่ดีป่ะ อ่า เสร็จปุ๊บ ก็คือซับหน้าให้หมาดนะคะ อ่า บอกก่อนว่าซับหน้าให้หมาดๆนะคะ หลังจากที่แบบล้างหน้าเสร็จแล้วเนาะ ก็คือแบบ อ่า cleansing เสร็จแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดความมันพวก remover ต่างๆ หรือพวกว่า อ่า cleansing milk ต่างๆ อ่า ที่ยังมีความมันอยู่บนใบหน้านะคะ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใช้เจล plarry นะคะ ไม่ อ่า ให้หน้าแห้งนะคะ แล้วก็ แตะเข้าไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ มันก็จะเป็นเจลใสๆนะคะ อ่า แล้วก็ทาลงไปตามชอบ ส่วนนี้ก็ชอบอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ไม่ได้ขัดประมาณสิบวันแล้ว เพราะว่าช่วงบินด้วย ช่วงแบบปรับสภาพการนอนก็อาจจะมีการขี้เกียจบ้าง เพราะว่ายังปรับสภาพการนอนไม่ได้นะคะ ก็เลยเออโอเค แล้วก็มาขัดกันนะคะ เริ่มขัดก็ใช้นิ้วนะคะ ว่า อ่า ใช้นิ้วสองนิ้วก็คือนิ้วนี้นะคะ ใช้สองนิ้วนี้นะคะ คือ อ่า มันจะช่วยทำให้เราเนี่ย อ่า มัน smooth มากขึ้นนะคะ ก็คือใช้แค่สองนิ้วเนาะ ก็ขัดไปนะคะ ก็คือขัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่า อ่า ก็จะแบบว่าขัดไปนะคะ เป็นการ ถ้าคนไหนนวดหน้าตัวเองเป็นก็ใช้ ใช้วิธีการนวดหน้าก็ได้นะคะ ส่วนตัวเนี่ยเนี่ย ก็คือว่านวดหน้าเป็นอยู่แล้วเนาะ ก็นวดไปเรื่อยๆ ก็เนี่ยวนไปเรื่อยๆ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  แล้วมันก็จะค่อยๆดูดสิ่งสกปรกของเราออกมานะคะ ซึ่งหนึ่งไม่แสบ ไม่แสบหน้า สองไม่มีเม็ดสครับ แต่มันสามารถดูดสิ่งสกปรกออกมาได้ดีมากๆนะคะ คนไหนที่แบบว่าผิวลอก ผิวแห้ง ผิวเป็นขุยนี่เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ หรือคนไหนที่เป็นจุดด่างดำนะคะ มันก็จะค่อยๆช่วยผลัดเซลล์ผิวเรานะคะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้บ่อยนะคะ สัปดาห์ละไม่เกินสองครั้งเนาะ หรือสัปดาห์ละครั้งก็จะดีนะคะ เป็นการลอกแล้วก็ขัดเซลล์ผิวนะคะ ก็ขัดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย ก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะดูด จะดูดสิ่งสกปรกเราออกมานะคะ ก็ขัดไปอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆ warm massage ไปเรื่อยๆนะคะ ไปนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงไหนที่มันไม่มี ตรงไหนที่มันไม่มีสิวอุดตัน หรือว่า อ่าสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ หรือว่าหน้าเราไม่ได้มีอะไรมากอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ออกมาเยอะนะคะ แต่ถ้าหน้าเราแบบเป็นสิวอุดตันมากๆอ่ะ หรือว่าอะไรเงี้ย มันก็จะผุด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 ขึ้นมานะ ถ้าคนไหนหน้าเป็นตอตอเป็นสิวเซียนนะคะ ต้องลองไปใช้ดูอะค่ะ แต่ถ้าคนไหนแต่งหน้าเยอะๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้สัปดาห์ละสองครั้ง ถ้าอย่างตัวแนนเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นคนแต่งหน้านะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อาบครีมกันแดดนะคะ เพราะเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่กลัวฝ้านะคะ เป็นชะนีที่กลัวฝ้ามาก ก็เลยแบบต้องแบบ sunscreen นี่คือแบบว่าที่สุดอะ ก็คือสองชั้นสามชั้นนะคะ แต่ว่าบำบำรุงก็ส่วนมากแนนจะใช้เป็นเซรั่มมากกว่านะคะ แล้วก็ อ่า ก็อาจจะมี primer บ้างอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ เนี่ยมันก็จะเริ่ม ถ้าเราไม่มีสิวอุดตันอะขัดยังไงมันก็ไม่ออก เพราะว่าส่วนมากเราจะเคยเห็นเจลเนี่ย เจลขี้ไคลเราเคยได้ยินมาเจลขี้ไคลนะคะ ขัดไปเรื่อยๆเจลมันมันมันเป็นขี้ไคลเจลอะเออมันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้แบบดูดสิ่งสกปรกของเราจริงๆอะแต่ตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้ามันไม่มีสิ่งสกปรกอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ออกมาเยอะคือ สมมุติว่า อ่าเราใช้เราใช้สัปดาห์เนี้ยก็เท่าเดิมปริมาณเท่าเดิมหนึ่งกรัม อาทิตย์ต่อมาแล้วก็มาใช้ปริมาณเท่าเดิมหนึ่งกรัมแต่การสครับเนี่ย ขี้ไคลออกมาไม่เท่ากัน นั่นหมายความว่าไอ้ที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ขี้ไคลเจล มันเป็นขี้ไคลของเราจริงๆนะคะ เนี่ย แล้วมันก็แบบว่าแบบโอเคอ่ะ เออ มันโอเคอ่ะ แล้วที่สำคัญนะมันไม่แดง ผิวเราไม่แสบไม่แดงนะคะ แล้วก็ คนไหนที่เป็นสิวเสี้ยนสิวอุดตันอ่ะออกชัวร์ เออ แล้วมันก็จะผุดๆออกมานะคะ อย่างเงี้ยห้ามผสมน้ำนะคะ เขาไม่ให้ผสมน้ำเนาะ แต่ว่าเวลาเวลาใช้อ่ะ ให้มันหมาดๆ ให้ให้หน้าเราอ่ะมันหมาดๆนะคะ ขัดไปเรื่อยๆ แล้วมันก็แบบ คนที่เป็นแบบ อ่ารอยดำนะคะ มันก็จะช่วยให้เราแบบว่า อ่า ผลัดเซลล์ผิวเรา แล้วก็ให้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 เซลล์ผิวที่ว่าแบบเป็นรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ค่อยผลัดเซลล์ผิวให้มันแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่ใต้รูขุมขนเราเนี่ยก็จะดูดออกมานะคะ คือต้องขัดนะ มันมันมันเหมือนการนวดหน้าไปในตัวปะ เออ นั่นแหละ ทำสัปดาห์ละครั้งก็น่าจะโอเคนะ อืม แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอเราแบบ หลังจากที่เราขัดเสร็จนะ เราเราจะรู้เลยว่าบำรุงเข้าไปอ่ะ มันก็จะซึมหายไปเลยต่อให้แบบ เราแบบว่าใช้บำรุง สามสี่ ตัวนะ มันจะหายไวมากเลยหลังจากที่เราขัดวันแรกอ่ะ คือรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกอะว่ารูขุมขนเรามันสะอาด เออ แล้วหลังจากที่เราบำรุงเราไม่ต้องใช้ครีมเยอะไง มันก็ดูดซึมเข้าหายหายเข้าไปในผิวเราเนี่ย อันนี้คือแสดงว่ามันไม่ อันนี้ อันนี้ดูนี่จากนี่ออกไม่เยอะนะคะ ออกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้แต่งหน้า ใช้แค่ครีมกันแดดแล้วก็แป้งฝุ่น เพราะว่าตอนที่อยู่ไทยอ่ะ คือแบบอีนางแบบต้องแต่งหน้า เพราะว่าเรากลัวแดดไง อืม แต่อยู่เนี่ย มันก็จะมีขี้ไคลออกมานิดนึง ปะ ขี้ไคลออกมานิดนึง ขัดไปเรื่อยๆมันก็จะ โอ้ยแต่ขอบอกว่าถ้าใช้คู่กับการ steam หรือว่าการอบซาวน่านะ แกเอ๋ย สมมติว่าเราแบบจะไปซาวน่าอย่างเงี้ย แล้วก็ไปซาวน่าทิ้งไว้ก่อนใช่ป่ะ ซาวน่าแล้วก็ออกจากซาวน่ามา แล้วก็เอาอันเนี้ยมาทา แล้วก็ขัดไปสักประมาณห้านาที แกเอ้ย สิวออกแบบเป็นผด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 ออกมาเลยอะ ไม่เชื่อต้องลองนะคะ อย่าไปเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองผลแล้ว นี่เสร็จปุ๊บ อ่า นี่น่าจะพอแล้วนะ คือแบบรู้สึกเลยว่าหน้าไม่สะดุด หน้าไม่สะดุด หน้ารู้สึกว่าหน้าแบบว่า มันมีความ มัน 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 มันให้ feedback ที่ว่ามันเบาหน้านะ ความรู้สึกอะ คือเรารู้สึกว่ามันเบาหน้า ขัดจนกว่ามันจะแบบขี้ไคลมันขึ้นอะ เออ ขัดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะแบบ คิดว่าไม่เกิน สิบนาที โอ้โห คนเราอยากสวย ห้านาที บางคนก็ห้านาทีนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ออกนะคะ ไม่ออก เพราะว่าหน้าเราไม่มีสิ่งแปลกปลอม เราล้างหน้าดีแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าหนักด้วย คลีนหน้าดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือโอเค งั้นก็เราก็แค่แบบว่า พยายามไม่ให้มันเป็นสิวอุดตัน แล้วก็ทำความสะอาดผิวเรื่อยๆ จะได้ไม่ต้องเป็นสิวฝังลึก แล้วก็เป็นสิวหัวหนองอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคเลยแหละ เลิศเลยนะคะ เว้นรอบดวงตานะคะ จะได้ไม่เป็นริ้วรอย แล้วก็จะมาเน้นตรงนี้อีกทีหนึ่ง เพราะเป็นคนที่แบบว่าผิวมันทีโซน ผิวมันทีโซนก็มักจะมีสิวอุดตันตรงนี้ รู้สึกเลยว่ามัน comfortable คือมันสบายผิวมาก หลังจากที่เราขัดนะคะ โอเคนะคะ อ่า แล้ววิธีการล้างมันมี มันมีเทคนิคการล้างนะคะ ขอบอกไว้ก่อนว่ามันมีเทคนิคการล้างเนาะ ก็คือถ้าเราเอาน้ำมาล้างเลยอ่ะ มันก็จะเหมือนมันไม่อยู่นะคะ มัน มัน มันไม่ออก <laughs> ไม่ใช่ไม่อยู่ มันไม่ออกนะคะ ก็เอา ถ้ามีฟองน้ำก็เอาฟองน้ำ แต่ถ้าไม่มีฟองน้ำเอาทิชชู่แห้งนะคะ ค่อยๆเช็ดก่อนเนาะ โอเค อันนี้เนี่ยแนนมีฟองน้ำเนาะ บอกวิธีการใช้ถูกต้อง แนนมีฟองน้ำอ่ะ ก็เอาฟองน้ำให้หมาดๆนะคะ โอเค แล้วก็ถูอย่างเงี้ย เออ อย่าถูแรงเดี๋ยวหน้าเป็นตีนช้าง ตีนกา โอเค ถูเลย ปุ๊บ นะคะ นี่ รอบที่สอง นะคะ ถูไปเลย แล้วก็ออก แต่ถ้าเราเอาน้ำล้างเลยอ่ะ มันก็จะเป็นแบบไม่ออกนะคะ มันก็จะเป็นขุยๆติดขน อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ อืม หลังจากที่ หน้าเสร็จแล้วเป็นไงบ้างเอ่ย แต่เราอะรู้สึกว่ามัน comfortable มาก มันแบบ feel แบบ feeling แบบ อือหือนะ คือมันรู้สึกเลยว่าหน้าเราพร้อมกันบำรุงอะ อืม เยี่ยม เยี่ยมยอดมากเลยนะคะ แล้วก็สุดท้าย layer สุดท้ายคือว่า อ่า layer สุดท้ายคือว่าอันนี้คือเรา โอเคค่ะ ก็คือว่าสุดท้ายแล้วก็คือเราก็จะใช้สบู่ plarry นะคะ ใช้สบู่ plarry ตัวตัวนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นตัวเดียวกันเนาะ นี่เป็นตัวเดียวกันก็คือ ตัวสุดท้ายก็คือ เป็นการทำความสะอาดผิวอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค รู้สึกเลยว่าแบบสบายผิวมาก คือแบบว่า อุ๊ย ชีวิตแม่งดีอะ คือถ้าเรามีผิวหน้าดีอะ แบบ อืม แล้วก็ไม่ต้องไปแต่งหน้าหนักมาก แค่ primer รองพื้นเบาๆ บางวันก็ไม่ต้องใช้รองพื้น แม่งเลิศอะ คือใช้คู่กันอะ สบู่ตัวนี้เป็นสบู่ดีท็อกผิวนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขน มีคอลลาเจน แล้วก็ มีน้ำมันจากต้นชานะคะ ต้นชาไม่ใช่ใบชา มีน้ำมันจากต้นชา มีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ อ่า อะไรนะ เขาเรียกอะไรวะ ลืมละ นั่นแหละ ก็ช่วยในเรื่องดีท็อกผิวนะคะ แล้วก็ ทำความสะอาดรูขุมขน ให้ผิวเต่งตรึงกระชับนะคะ เลิศ รายละเอียดต่างๆก็เขียนไว้ใต้คลิปแล้วกัน คนไหนสนใจติดต่อได้นะคะ มีตัวแทนอยู่ที่ไทยนะคะ สบู่ สบู่นี่ตัวนี้ขายดีมากเลย สบู่ plarry ตัวนี้ขายดีนะ อุ้ยปิดแพคเกจจิ้งสักหน่อย อายเขา ชีวิตเย็น อุ้ย ปิดไม่ได้ โอเค อุ้ย มันติดอันนี้ นะคะ สบู่เนี่ย หลังจากที่ใช้ปุ๊บเนี่ย ก็เราจะรู้สึกเลยว่าแบบ เอ้ย หน้าแม่งเลิศว่ะ สบู่นะคะ สามร้อยเก้าสิบบาท รู้สึกเลยว่ามันสะอาดขึ้นนะคะ โอเค อึ๊บ รู้สึกว่าแบบหน้าแบบว่าแบบโอเคอะ มองเห็นกล้องปะวะ โอเค อืม รู้สึกว่าแบบว่าผิวเราโอเคขึ้นอะแล้วก็แบบว่าไม่มีแบบสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็ยังจะมีรอยรอยดำจากสิวอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ ก็โอเคเนาะ ก็มาแนะนำวิธีใช้นะคะ บางคนยังไม่รู้ว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขออาบน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีบำรุงกันต่อเลยเนาะ คลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ